เมื่อนี่เหากับมาอยู่อน้ำไห้น้ำน,ำนาคือเก้านี่อยู่หน้าควอยในนี่ร้ายกูหมูนี่อแต่ว่ามันขึ้นเท่าแล้วมัน็สิตายกุ๊กอันนี้นะันเนาะแต่ว่าเข้าลบออกเพื่อเหตุให้ต้นเข่าในมีความสวยงามน,น,นะเนาะนี่ตัวนี้แหละเพื่อดูดกินเนาะจานนเจ้าห้าใส่ปุ๋ย อาสู่จิมหาิมหาลงมานี่มอนี่ชิดูดไปกินน้ำนี่เขาตองจัดการมอนี่ก่อนเนาะเอฟซีถูกคนหน้าไพยในมีเนาะหงาแบบนี้มีกับวันได้ร้ายเพราะมันได้ดอกนะาะแต่มันตั้งใจลบกับซีเลี่อยู่สำหรับหน้ายนะ่อีกเบิดเดือนแปดเนาะห้องก็สิมาใส ปุ้ยสูตรซิมหาซิมหาเนื่องจากว่าคุกเขานี้เริ่มเริ่มสิกมแล้วเพราะว่าสั้นเนาะคันเล่คันเมนว่านั่นสาวสมน้อยก็ม่านทางนะเอฟซีคือส <c oughs> าวสมน้อยคือม่านนะเออม่านขาดคอขาดแม่ไม่เช่นนั้นแหละโคกเข้าซื้อก,กันคันท่อบูดจัดการตัวนี้คนเกิด มันบสมบูรณ์เห็นนะเอาไปส้มไฮไม้น้อกันเลยเอ็ดี้ี่ปิดแท้ปุ๊กมันก่อนท่วมเข่าคัดลิ้นี่เอ้ยมาใคขึ้นหน้าข่อยบ่นี่เอาปุ๊บอันนี้ออกได้ดีเบิร์ดงามเลยเห็นกบเข่าเลย ให้จนบัวเห็นกุกเขาเปิดฮะต้องเอากุกหนาพักซิโนฮีนออกก่อนเพื่อใหาชิมาเล่งปุ๋ยได้บันหุ่มบดเลยขมามาเล่งปุ๋ย ได้มองเข้ามาลกมือนะเห็นบอกอื็เห็นกุกเขาเิเข้าวกขาขึ้นวานอย้เอาแ่วมาหนึงน่งสองขื่ออะไรมาใหงบุลเล่เล <laughs> โอ้เนาะตัวนี้แหละดูดเคมีไปกินมาจัดการมันเลย ลูกเงาเงินกว่าลูกพืนซื้อกระโหลกเงาเงินกว่าอันนี่แหละห้องว่าพือคือนหยาหนวดประดุกแมนบะเด้อมาเด้อทุกคนให้ว่างกันบ้าน ดึงยา à พักซืนอหิ้ม่อยตาเข้าโบลุกปีหนาเพื่นแห้งในมันหลายเนะาะกว่าลกช่วงนีกำลังสีใสในกำลังสิแตกในออกเราต้องจัดการมาแต่เดี๋ยวนี้เลย ได้นำมาตัดขึ้นเนาะผักเก่าเฮามันตัดบ่ได้แล้วมันแก่่ายยามตัดอืเบิดเวลาตัดบ่ได้ก็มีส่วนที่ว่าบ่มีหก โอเคอยู okay, ่เอฟซีไงผมนี่เห็นบอกออาไฮน,น,นี่ก็งาาเนาะมาทั้งนี้กับมันเด้เพื่อนก็นได้นี่นี่กุ๊กสมพอไงนี่คนนี้คนอยากซื้อกติดต่อมาเด้ออืมอย่าวอาล่ะเด้อในติกต็อกนะ เข็ด okay, ทงนาย่างมีอยู่างพันตุนถ้ามีพคอยากซื่อผมขึ้นไปดงบนแห้งไยมีตุนมักใหญ่เลยทงนาย่า,างนี่แหละทงนาย่า,างอีกเบื้องนั่นแบบโอ้เข่าหน้าข้าเจ้านี่แล้วข้าเจ้าปลูกหนาหนอ่หรือในใด <c oughs> คือการเลิกกับหน้าข่อยกันได้โอหทงนะข็เจ้าดำนะเอฟซีนะูเดียวไปไกลๆกาเจ้าดำแทวนนะนี่คงข่อยนิวาน,นี่นี่ให้นี่นะี่นี่ข่อยวานเอานี่นะในหน้ำมีปลาในหน้ามีเขานี่แหละ่วนว่านี่เห็นบอ โอ้ในที่สุดนางก็อดบ่ล้นทนบ่ได้ลงมาสวยจนได้แล้วสําเร็จเห็นบ่หลังจากเอากกผักสนุหินออกพุเต็มขนาเลยอ้พี่เบื้องนี้กัได้ยาพักสินูหินเห็นบเอาหาออกแล้วเห็นเขียวอยู่นี นั่งสิททนสำได้แต่ว่าส่วนเมื่อ้วตอนนี้ปะปะปะเมื่อไรคำเลยหยุงสำม่ยังพี่นองเอ้ยเอาหนาออก ก็เขี่ยวได้กันเาดยาวเห็นบอเห็นต้นเขาเลยนี่ปีซีมานีบวยมีหย่าดอกเอฟซีปีซีมานีบวยมีดอกในนี้น,นะผู้มองอื่นบมีมเห็นบอกผูก้เดี๋ยไปนะโอ้ยมีแต่เขาเลยเขียวยมีแต่ในหมองเดียวนี่เห็ดพิษสูตรน,นี่ bái bái khấn rồi này, nó leo, lại bát này, nhang ừ, xâm lụa thùng na đấy, mày ngay Bà ba lôi xeo xeo gì xe đây này, tự nhảy tự kéo ngắm thế này này, มองเป็นงามมองบ่มีหยาเลยรนี่ถุงนี้บาน